โอเคก็สวัสดีครับมาพบกับช่อง
โอเคก็สวัสดีครับมาพบกับช่อง
กันเธอเออรอเล่นนะครับ
กัน Channel นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Blox Fruit ซึ่งวันนี้ผมจะมาฟาร์มเลเวลแบบ
ซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ย จะมาสอนเอาของ
ฟาร์มเลเวลนะ แล้วผมก็จะแบบ
ที่เกาะหิมะกันนะ แต่ว่า
มาสอนฟาร์มเลเวลนะแล้วผมก็จะมา
ก่อน ผมจะฟาร์มให้ครบเลเวลเก้าสิบก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแบบ
ช่วยหาของนะครับแล้วก็จะมาบอกจุดแต่ละที่นะครับว่าฟาร์มยังไงนะ
ไปสอนนะแต่ ผมก็มาบอกวิธีการฟาร์มด้วยนะวันนี้
ซึ่ง จุดแรกนะครับคือนี่นะครับ ผมก็มาฟาร์มนะ Desert Bandit นะครับ นี่นะ
นี่
Desert Bandit นะ
นะครับ
จะต้องฟาร์มตอนเลเวลเนี่ย
แล้วก็ฟาร์มไปนะ
นี่นะครับ คือแบบ
เดี๋ยวเลเวลเก้าสิบมาสอนเกาะหิมะนะ
เราจะต้องฟาร์มตั้งแต่เลเวล
แล้วผมจะบอกวิธีการฟาร์มที่เกาะหิมะด้วยแต่คลิปนี้อาจจะ
หกสิบถึงเลเวลเก้าสิบนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเป็นการพากย์สดนะครับครั้งแรกเลยนะเป็นการพากย์นะ
ทำไม่เต็มอิ่มนะครับคลิปเกาะทะเลทรายกับเกาะหิมะ แต่วันนี้
ซึ่ง ตอนเนี้ย
ผมไม่ได้ทำให้เต็มอิ่มมาก
เรา ผมเลเวลแปดสิบเก้าแล้วนะครับซึ่งผมก็จะ
วันนี้นะครับผม จะมาสอน วิธีการ
มารับ quest ต่อเนาะ
อืมซื้อของที่เกาะหิมะ
โอเค รอแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไปรับ quest นะ
เออเดินชมจันทร์นะครับ อันแรกนะ เดินชมจันทร์อันที่สองนะครับอะไร
ตอนนี้ผมก็กระโดดแล้วก็ผมก็ไปรับ
ฮาคิใช่ปะ
quest เลยนะ
นี่ อันที่สามโซลุแต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ
นี่นะครับฮาคิ ที่ ผมนี่นะครับ กระโดดคือเดินชมจานฮาคิสีมือดำนะครับซึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบ ผลด้วยนะ รู้วันนี้สุ่มผลดีไหม เดี๋ยวอาจจะมีสุ่มผลด้วยนะครับเก็บ
อันนี้คือ
ได้เลยนะว่า
อันนี้นะครับ
ผมจะได้ผลอะไร
ซึ่ง ทุกคนอาจจะสงสัยนะทำไมผมไม่รับ quest ผมลืมรับ
ผมเลเวลแปดสิบเก้านะ
นี่นะครับผมในฉากคือผมลืมรับเลยนะ
จะมาสอนวิธีการฟาร์ม ที่เกาะนี้
ลืมรับจริงๆนะทุกคน
แต่คลิปนี้อาจจะไม่เต็มอิ่มการฟาร์มนะ
แล้วผมก็จะฟาร์มเลเวลต่อไปนะครับให้ถึงเลเวลเก้าสิบนะ
ซึ่งคลิปหน้าเออน่าจะไม่ใช่คลิปหน้าเร็วๆนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปแบบ
นี่ ก็ตี monster ไปเลย ผมก็ไม่รู้นะว่า skill สุดท้ายมันจะเป็นยังไงอะเออ
ง่าย
ใครรู้บ้างก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ
เราฟาร์มตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลร้อยอะไรอย่างเงี้ย เออ
นี่นะครับ ก็ฟาร์มไปอยู่นะ
แต่ผมต้องฟาร์มก่อนก็ฟาร์มก่อนนะครับ
นี่ monster ก็ตีผมไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ
ฟาร์มเยอะเลยนะ
เพราะว่าผมใช้ผลสายโลเกีย มันฟาร์มง่ายจริงนะ แล้วผมก็มาอัพ stat นะ ไม่รู้อัพอะไรจำ
ก็มาฟาร์มเลเวลเยอะๆเลย
นี่นะครับผมอัพไอ้นี่นะ ผลปีศาจ Blox Fruit นะครับ
ซึ่งดูเลเวลดีทุกคน เออ ดีเลย
นี่นะ
จะเก็บเงิน
รหัสนี้ไม่เติมนะครับ เล่นสายฟรีเลย
ผลน้ำแข็งด้วยนะ ผลน้ำแข็งผลแสงเนี่ย เอาหมด
ลาก monster สี่ตัววิธีนะหนึ่งลาก
ขออย่างเดียวขอให้ได้ผล
monster สี่ตัวครับ นี่นะ
เดี๋ยวผมจะไปสุ่มผลด้วยมาดูกันอยากได้ผลแสง
เราจะต้องฟาร์มตั้งแต่เลเวลหกสิบถึงเก้าสิบจริงๆเลยนะครับตรงเนี้ย
อยากได้ผลแสงแล้วอะ
เราฟาร์มนะ
โอเคเราก็ทำการเลเวลเก้าสิบเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวลเก้าสิบนะ แล้วผมก็จะย้ายไปเกาะต่อไปนะครับ ที่มันขึ้นสีม่วงเนี่ย
เราก็เลเวลเก้าสิบแล้วมาเดี๋ยวมาสอนกันเลยแล้วกันนะครับ
ตอนแรกผมก็คิดว่าจะไปเลยแต่
อะไรอะ
ดันมาเห็นคนนึงเขาทำอะไรก็ไม่รู้นะ
อะไรเพื่อน
แล้วเขาจะกระโดดใส่ผมทำไมเนี่ย
อะไร
ผมก็กระโดดใส่เขาไป
นายจะให้อะไรเราหรือเปล่า
แต่เขาก็ทำอะไรก็ไม่รู้ เขาก็ไม่ยอมกระโดดกระโดดใส่เลยนะครับ
อะไรของนายเพื่อน กระโดดทำไม
เขาไม่สนใจผมเลย ไม่รู้ยังไงนะ ผมก็เลย ช่างเถอะ ไปบอกเลเวลคนคนดูดีกว่า
ใครวะ
ผมก็เห็นเขาก็มาฟาร์มเลเวล
อะไรวะ
แต่ว่าผมก็มาบอกคนดู
แล้วของมันเนี่ย เอ้า
ผมก็บอกว่า
โอเค
ตอนเลเวลหกสิบเนี่ยให้มาฟาร์มถึงตรงเลเวลเก้าสิบ
บอกก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ quest แรกนะชื่อ Desert Bandit นะ
นะ ฟาร์ม ตั้งแต่เลเวลหกสิบถึงเลเวลเก้าสิบนะครับทุกคน
Desert Bandit วันนี้ขอไม่ลากให้ดูนะเพราะว่าดูดิ
นี่นะตรงจุดดี Desert Bandit เนี่ยฟาร์มตั้งแต่เลเวลหกสิบถึงเก้าสิบเลย
มีคนแย่งฟาร์มแล้ว quest แรกคือ Desert Bandit นะครับ นี่
ผมก็เลย
Desert Bandit นะ
เห็นว่าอยู่ดี monster มันก็มาตีผมแต่ดีที่ผมไม่เป็นอะไรแต่เขาก็ปล่อย skill ใส่ผมแต่ผมก็ไม่ตายนะ
ฟาร์มปีศาจ มันก็จะรวมอยู่แถวๆเนี้ย เราจะต้องฟาร์มตั้งแต่เลเวลหกสิบถึงเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับ
ผมก็คิดว่า อีก quest หนึ่งเป็น quest อีก
เดี๋ยวเราไปฟาร์ม quest สองกันเลย
quest หนึ่งอาจจะเป็น quest อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็เลยไปอัพ Desert
ผมไม่ฟาร์ม quest สองเพราะมันไกลไง เออเสียเวลา
Officer นะครับ
นี่ครับ quest สอง
ซึ่งผมก็ไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่ง
Desert Officer นะครับ
quest นี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะมันไกลจริงเลยนะ quest นี้อย่างไกลเลยทุกคน
นี่อยู่ตรงนี้ พวกมันก็จะเรียงรายตรงนี้นี่แหละทุกคนสี่ตัวนะ
นี่นะ quest เนี้ยมันอย่างไกลเลยอะทุกคน ไกลจริง
เราจะต้องลากหกตัวนะครับ
โอเค
แน่หกตัวนะ
นะครับ ทุกคนมันไกลจริงนะทุกคนตอนเนี้ย
เราฟาร์มตั้งแต่เลเวลเจ็ดสิบห้าถึงเลเวลเก้าสิบหรือเลเวลร้อยเลยก็ได้นะแต่ว่าเลเวลเก้าสิบดีกว่านะครับเพราะว่า
คือมันไกลจริงนะครับ ทุกคน คือตอนนี้ไกลมาก ตรงนี้คือมันไกลมาก
เลเวลร้อยมันก็
เดี๋ยว
ไปตี snowman ได้แล้วไง
ภาคสดไม่ไหวแล้วแป๊บนึง
เออเอาเลเวลเก้าสิบดีกว่านะครับ
หรือจะเลเวลร้อยสิบเลยก็ได้นะ เพราะว่าเราจะได้ไปตีบอสเลยแต่ monster ผมไม่ค่อยแนะนำมันเท่าไหร่ monster ตัวด้านตรงเนี้ยแต่มันได้เลเวลดีนะ แนะนำไอ้ตรง อี เอ็กซ์ พี นี่แหละ แล้วแต่ทุกคนนะ จะฟาร์มหรือไม่ฟาร์มแล้วก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเอา quest ออกก่อน เดี๋ยวนำทางไปเกาะหิมะกันเลย เดี๋ยวผมจะไปเกาะหิมะกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นขอไปสุ่มผลก่อนนะ เดี๋ยวขอตัดภาพตอนไปถึงเกาะลิงเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปดูผลปีศาจกันด้วยแล้วกันนะ ว่าวันนี้มีอะไรขายแต่ <laughs> เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเกาะนี้มีอะไรหรือเปล่า นี่เกาะทหารเรือใช่ป่ะทุกคน ทหารเรือเกาะอะไรอะมารีนเหรอ เออ น่าจะ น่าจะเป็นเกาะมารีนนะครับ มันน่าจะไม่ใช่เกาะมารีนฟอร์ดนะ น่าจะไม่ใช่นะครับ เนี่ยมารีนจริงๆด้วยสตาร์ทเหรอ อ๋อ น่าจะตรงเลเวลห้าแน่เลยที่ผมเนี้ย เดี๋ยวเราไปถึงเกาะลิงกันแล้ว ถึงเกาะลิงกันสักที เดี๋ยวต้องไปเกาะนั้นด้วยนะ ถ้าเรากดรูปบ้านจะกลับไปเกาะทะเลทรายที่เดิมนะครับ มาถึงเกาะลิงกันแล้วแต่ต้อง save ด้วยนะครับ เราจะได้กดรูปบ้านจะได้มาโผล่เกาะนี้นะ แต่อัปเดตใหม่มัน save ให้อัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ว่ายังไงเราก็ต้อง save ครับ เวลาเรากดรูปบ้านจะได้มาโผล่ตรงนี้นะ อยากได้ผลแสงทุกคนตอนนี้ผลไฟแปลกๆนะ ใช้ยากขึ้นอะ มันจะใช้ยากขึ้นหน่อยนะ เพราะ skill เปลี่ยนเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะใช้ยังไงละเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ผลอะไร โอเค เก็บเถอะ ผมว่าเก็บชัวร์เลยอันนี้ต้องเก็บชัวร์เลย โอ้อย่างเกลือ โอเค เก็บแล้ว แล้วผลนี้เอาออกมาได้ปะ เอาออกไม่ได้ทุกคน สวยแล้วออกไม่ได้โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวบินไปเลยแล้วกันถ้ามันง่ายๆนะเดี๋ยวเขาตัดคลิปตอนที่ถึงเกาะมาทะเลทรายเลยแล้วกัน ทุกคนผิดทางเอามา ผิดทางจนได้ ทุกคนเมื่อกี้ตกน้ำเรือเหลือแค่นี้เลยมา save กันเถอะ ก่อนก่อนที่จะตายเพราะตอนนี้มีคนอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงเลเวลโอ้เก้าสิบแล้วนะซึ่งเราเนี่ยจะมาฟาร์มตรงนี้นะเดี๋ยวขึ้นบันไดไปกันเลยแล้วกัน ใครยังไม่รู้นี่ครับต้องฟาร์มตรงนี้นะเดี๋ยวแป๊บ ซึ่งช่วงเนี้ยจะเราจะต้องใช้ผลสายโลเกียนะครับ เราจะต้องฟาร์มตั้งแต่เลเวลเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแต่แล้วเราก็มาฟาร์ม snowman ตรงนี้ครับแต่ผมไม่แนะนำนะ มันลากไก่นะครับแต่แล้วแต่เนาะจะฟาร์มหรือเปล่าแล้วข้อสุดท้ายก็เยตินะครับ quest สุดท้ายนะแล้วเราก็มาฟาร์มตรงนี้ ฟาร์มเยติตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเราจะไปใกล้ไปเกาะต่อไปนะครับ อ่าแต่ลืมบอกไป snowman ต้องฟาร์มถึงร้อยสิบนะโอเค ซึ่งฟาร์มง่ายนะก่อนเนี้ยผมชอบดีแต่ตอนนี้ยังไม่มีผลดีๆมากเท่าไหร่เดี๋ยวเรามารอ skill ต่อไปกันดูนะ เดี๋ยวเรามาซื้อสอนซื้อกันเลยแล้วกัน มา เรานี่นะครับ คุณลุงเลดี้ใช่ไหม ฮาคิ teacher อาจารย์ฝึกทักษะเราจะมาให้ดูทักษะกันนะครับอย่างแรก เออเดินชมจันทร์อย่างที่สองฮาคิอย่างที่สอง ไฟสเต็ปอะเออผมยังซื้อไม่ได้อะมันคือ เออไม่รู้ว่าโซรู้มากกว่าปะเออ ที่มัน warp อะแต่ผมยังซื้อไม่ได้นะ เดี๋ยวมาซื้อกันเลยนะเดี๋ยวมาให้ดูราคาด้วย นี่ครับหนึ่งหมื่น อันนี้ฮาคิครับ ราคาอันนี้โซลุหนึ่งแสนยังแพงจริงไม่น่าไม่น่าซื้อนะความจริงอะ กระโดดแล้ว ตรงนี้มีมีขายดาบด้วย นี่ ถือว่าคนตนะนี่ผมมีแล้ว มีสามดาบเหรอเฮ้ยทุกคนสามดาบปลอมแล้วนี่โพนะครับโพเฮ้ย พ่อแบ็กอะเออโอเค น้ำลายกระเด็นโอเคโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มา มาช่วยทำให้ดูนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้นะแป๊บนึง ขอขอยืนที่เทนะครับจะยืนเท่ๆให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวหันหลังมาก่อนโอเคก็สำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับช่องผู้กันเจอกับเอ้ยหรออีกแล้วช่องเก่า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องกัน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะเจอกันคลิปหน้านะครับบาย อย่าลืมติดตาม อี พี สองด้วยล่ะไออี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 